Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ ตอนเปลี่ยนโจทย์ การสร้างนวัตกรรมไม่ได้จำกัดอยู่แต่ในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับสินค้าไฮเทคเท่านั้น และมันก็ไม่ใช่แค่การสร้างสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยมีใครคิดมาก่อน นวัตกรรมสามารถเกิดขึ้นกับของเดิมๆก็ได้ เพียงแค่เราต้องหามุมมองใหม่เท่านั้นเอง Ikea หรือ Ikea รู้ดีว่าคนทั่วโลกรักบ้านของตัวเองและอยากมีบ้านที่สวยงาม แต่คนส่วนใหญ่มีงบประมาณที่จำกัดมากถึงมากที่สุดในการแต่งบ้าน ดังนั้นไม่ว่าจะมองจากมุมไหน ราคายังคงเป็นปัจจัยสำคัญเสมอ ไมเคิล เฮย์เป็น Creative Director อยู่ที่ Ikea เขามักได้รับงานที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้อยู่เสมอ ครั้งหนึ่ง Ikea ต้องการทำโต๊ะที่ราคาถูกแบบเหลือเชื่อ ทีมงานได้รับโจทย์ว่าต้องทำโต๊ะที่สามารถขายได้ในราคา 5 ยูโร และต้องมีกำไรด้วย เราลองหยุดพิจารณาข้อมูลตรงนี้สักนิดหนึ่ง 5 ยูโรในยุโรปนั้นซื้อกาแฟ Starbucks ได้แค่ 2 แก้วเท่านั้น แล้วเราจะออกแบบและสร้างโต๊ะที่สามารถขายในราคาของกาแฟ 2 แก้ว แถมยังต้องได้กำไรนี้อย่างไร แต่ถ้าหากมันเป็นไปได้ กระบวนการทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมแล้ว งานในลักษณะนี้ไม่สามารถที่จะตอบได้ด้วยวิธีการคิดแบบเดิมๆ เราไม่สามารถใช้เครื่องมือเดิมๆที่มีอยู่ได้ เราไม่สามารถมองไปที่ซัพพลายเออร์เจ้าเดิมๆของเรา เพราะถ้าทำได้พวกเขาคงทำกันมาแล้ว เราไม่สามารถมองไปที่คู่แข่งของเรา เพราะถ้าทำได้พวกเขาก็คงทำแล้วเช่นกัน จะว่าไปเรามองไปที่ supply chain เดิมๆทั้งหมดไม่ได้เลยว่างั้นเถอะต้องเปลี่ยนโจทย์การคิดใหม่ โอกาสเดียวที่จะทำสำเร็จคือการมองหาสิ่งใหม่ๆ ซึ่งอาจจะไม่ได้มาจากในบริษัทด้วยซ้ำ โยนกรอบเดิมทิ้งไปและเริ่มคุยกับคนที่ไม่เคยคุยด้วยเลย ในกรณีนี้ไมเคิลเฮย์คุยกับผู้ผลิตวัตถุดิบในงานก่อสร้างแทบทุกชนิดที่เขานึกออก จนกระทั่งมาจบลงที่ผู้ผลิตประตู ปรากฏว่าการเอาบานประตูมาตัดครึ่งและต่อขาทำให้ Ikea สามารถขายโต๊ะในราคา 5 ยูโรและมีกำไรได้ นี่คือสุดยอดนวัตกรรม ไม่ต้องเท่ ไม่ต้องไฮเทค แต่ต้องคิดคิดออกไปนอกกรอบ และแนวคิดแบบนี้ที่ทำให้ Ikea ยืนหยัดเป็นบริษัทจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างทุกวันนี้ ถ้าเราพูดถึงการแข่งขันรถยนต์ พวกเราทุกคนคิดว่าเราจะสร้างรถยนต์ที่เร็วกว่าคู่แข่งได้อย่างไร ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวงการรถแข่งคงให้ความสำคัญกับการสร้างเครื่องยนต์ที่เร็วที่สุด เพราะคิดว่านั่นคือการสร้างความได้เปรียบ ในปี 2006 CEO ของ Audi of America เข้ามาดูแลการแข่งขันรถยนต์ของทีม Audi ในรายการแข่งขันอันแสนหฤโหดอย่าง 24 Hours of Le Mans ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีชื่อเสียงมากที่สุดรายการหนึ่งของโลก สกอตมาพร้อมกับวิธีการคิดที่ไม่เหมือนคนอื่น แทนที่จะคิดว่าทำอย่างไรถึงจะให้รถเราเร็วกว่ารถของคู่แข่ง ซึ่งคนอื่นๆก็คิดแบบเดียวกัน เขากลับตั้งโจทย์ใหม่ให้กับทีมว่าเราจะชนะได้อย่างไร ถ้าหากว่ารถของเราไม่ได้วิ่งเร็วกว่ารถของคู่แข่ง งงไหมคะ วิ่งไม่เร็วกว่าแล้วจะชนะได้อย่างไร โจทย์ใหม่ก็คือกระต่ายกับเต่า การแข่งรถไม่ได้มีมิติเดียว รถไม่ได้วิ่งอยู่ตลอด มันต้องมีการเข้า pit ด้วย หรือ pit stop โจทย์ของทีม Audi คือจะทำยังไงให้รถเราเข้า pit น้อยที่สุด นี่จึงเป็นที่มาของการส่ง Audi R10 TDI ซึ่งเป็นรถที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ลงสนามเป็นครั้งแรกของรายการนี้ เครื่องยนต์ดีเซลดีอย่างไร แน่นอน คือเครื่องยนต์ดีเซลนั้นประหยัดน้ำมันกว่า เมื่อประหยัดน้ำมันก็เติมน้ำมันได้น้อย เติมน้ำมันน้อยก็เข้า pit น้อย Audi R10 TDI ไม่ได้วิ่งเร็วกว่าคู่แข่งแต่ประหยัดน้ำมันกว่า และสกอตก็คิดถูกทีม Audi คว้าชัยจากรายการนี้ได้ 3 ปีติดต่อกันหลังจากนั้น แค่เปลี่ยนโจทย์ใหม่ ชัยชนะก็ไม่ไกลเกินเอื้อม อย่างที่วอลเตอร์ ไอแซคสันเคยกล่าวไว้ว่า "Smart people are a dime a dozen. What matters is the ability to think different, to think out of the box." โลกใบนี้มีคนฉลาดอยู่มากมาย ปัจจัยที่ตัดสินชี้ขาดได้ก็คือ การรู้จักคิดนอกกรอบให้แตกต่างจากคนอื่นๆ เท่านั้นเอง
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ fin fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ